ครับ
พี่ลุงเป็นไงครับพี่ลุง
พึงพอใจมากครับเรื่องผานของ CMT เขาปรับตั้งง่ายมาตรฐานแบบทั่วไปเลยของเกษตรกรผมต้องเลือกใช้
ครับ
CMT แน่นอน
ที่เทียนละน่า
ครับแล้วก็ ขอเป็นใบจักร
ขอเป็นไปจากใช่ไหม
ครับคือว่าสามารถสับหญ้าหมกลงไปด้วย
ชอบจัก
ชอบจักรครับแต่ก็ใช้ได้ทุกรุ่นของ CMT ครับ
ครับ
ถ้ามีขอใช้หมด
วันนี้ดีใจไหมวันนี้ดีใจไหม
ดีใจมากครับ
ดีใจเนาะ
ครับที่ได้มาร่วมงานกับของบริษัทของ CMT ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลย
ที่เขาให้เกียรติกับเกษตรกร
ครับ
ครับเป็นอย่างยิ่งเลย
ผม ป๋าเป็นไงบ้างป๋านี่ครับ
โอ้โห ภูมิใจมาก
ภูมิใจมาก
ภูมิใจใช่ไหม
ภูมิใจมาก
เนี่ยป๋าอายุเท่าไหร่ป๋าอายุเท่าไหร่เนี่ย
72ครับ
72บวกลบคูณหารงวดหน้า72เนาะ ผมจะถามว่าคันนี้เป็นไงบ้างคันนี้
สวยไหม
โอ้โหดีมากๆเลยครับครับ
เหรอ 6ใบ24ใบจักรเป็นไงครับ
ครับเข้าดีครับเข้าลึกแล้วเสมอด้วย
ครับ
พลาแต่งก็พลาตั้งก็ตั้งง่าย
ตั้งง่าย
ตั้งง่ายครับ
ถ่ายเบารถไหมครับลุง
คือ ฮะ
เบารถดีไหม
เบารถครับ
เบารถไหม
เอารถ
อันนี้เบารถยอมรับเลยว่าเบา
เบารถมันเบาอยู่แล้วเนาะดีมากเลย
มากๆเลยเบามาก
นั่นเห็นไห
CMT
ว่า
มดีมาก
ของเราเบาอยู่แล้วครับ
เครื่องไม่โหลดเลย
มันไม่ฝืนไม่
เครื่องไม่โหลดเลย
ครับผม
ใช่ครับ
ขัง
แล้วตอนดึกๆต้องมาตื่นไถไหมครับ
คือรถ
มันเป็นบางช่วงครับ
ตัดสินใจ
โอเค
ตัดสินใจ โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ
เยอะ
ใบจักร
ใบจัก
CMT ครับ
จริงครับ
CMT
สุดยอด ครับ
ครับผมโอเค
คลิปนี้จบสมบูรณ์
ครับ
ครับ
โอเค
คลิปหน้าอาจจะไปที่อุดรก็ได้นะครับ
ต้องขอบคุณลุงเนาะ โอเค
ขอบใจมากครับป๋าครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ลุงครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดี
ทุกคนครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ โอเคไหม